คือทำใจไว้แล้วอะ เอ้าไม่ออกเฉย หืมมินิอันใหม่อย่างนั้นเหรอ จริงๆก็เป็นอันที่ผม spoil ไปแล้วแหละ สวยมาก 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 สวยจริงๆ ใช่ครับ มันคือเลเวล ห้า ใครที่เป็นสายเคาะและเป็นสายประหยัดนะ ไม่ควรพลาดนะ มันสวยจริง มันสวยจริง แต่ของข้างในก็เอ้ย หัวน่ารัก หัวน่ารัก อ่า อย่างอื่นชุดก็ไม่ได้อะไรมากมาย ก็อยากได้มินิแหละ ถามว่าอยากได้ไหมมันก็เออได้มันก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไร คือผมก็ไม่ได้กะจะเอาขนาดนั้นนะ เพราะผมก็มีมินิอัพเกรดอยู่แล้วเนาะ แต่ ถ้ามันอยู่ๆเผลอหลุดออกมาก็ก็ก็ไม่ว่ากัน เราจะไม่สุ่มหมดนะครับ เพราะว่า Line Friend กำลังมาเร็วๆนี้ อันนี้ผมบอกเลยนะครับ ว่า Line Friend ใกล้เข้ามาแล้ว ต้นเดือนหน้ามาแน่นอน การันตีนะ อ่า ร้อยยี่สิบ ของชูสักชิ้นแล้วกัน ที่ไม่ใช่ stun grenade ไม่ชอบเลย เพราะอันถัดไปนี่คือดูออกอะว่าจะออกอะไร ดูออกเลยแบบออกแน่ๆว่ามันจะออกอะไรอะ คือทำใจไว้แล้วอะ เอ้าไม่ออกเฉย เอ้า ไม่ออกก็หยุดสิครับรออะไรล่ะ
และถ้าเพื่อนๆกำลังหาร้านเติมเกมอยู่แล้วก็ผมขอแนะนำ Redpotion ร้านบริการเติมเกมมือถือสุดคุ้ม สะดวกรวดเร็วและปลอดภัย เพราะทางร้านใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี เท่านั้น นอกเหนือจากนี้ทางร้านเองก็ยังรับเติมเกมอื่นๆอีกมากมายด้วยนะ ถ้าหากเพื่อนๆสนใจจริงๆ ก็สามารถติดต่อได้ตามช่องทางนี้ หรือดูที่ใต้คลิปของผมได้เลย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆด้วยนะครับ เขาจะได้จ้างผมต่ออีอี
แต่นั่นไม่ใช่ไฮไลท์นะฮะ ที่ผมอยากจะมาพูดถึงในคลิปนี้ก็คือเจ้าเหรียญอันนี้นะครับ Lucky Coin อันนี้สามารถหาได้จาก สอง วิธีนะครับ จากการสุ่มในกล่อง Lucky Spin พวกนี้ หรือกิจกรรมนะครับ ซึ่งมันมีแจกอยู่นะ นี่เลย Lucky Spin บอกเลยว่าโคตรดี สายฟรีก็สามารถมารับของพวกนี้ได้แบบฉ่ำๆนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเล่นไปเรื่อยๆ ก็สามารถแลกของแดงได้ ชุดพิเศษพิเศษได้ หรือแม้แต่กระทั่งตัวรถพิเศษพิเศษที่เอาไว้อัพก็ยังได้เช่นเดียวกันนะครับ และไฮไลท์สุดๆเลยก็คือเจ้าท้ายอันนี้ สามารถสะสมมาแลกได้นะครับ สายฟรีก็สามารถมีของ rare ได้ อันนี้คือแจ่มมากเลย คือแจ่มแบบแจ่มจัดๆจนไม่รู้จะยังไงแล้วว่าแจ่มสุดๆเลยอ่ะ คือว้าวมาก แต่จะไม่ว้าวตรงที่แบบ โอ้โอเค skip แบบทีเพลอได้ชิ้นเดียว อันอีกสักรอบอีกสักรอบอีกสักรอบมาดูดูนิดๆหน่อยๆเลยมาดูเชิงดูเชิงดูเชิง โอเคได้แต่ผ้าปิดปากสงสัยเขากลัวผมเป็นโควิดละมั้ง แถมอีกสักรอบแถมอีกสักรอบ ผมว่าดีนะ การที่เขาเลือกที่จะแบบเอาเหรียญที่มันเป็นเหรียญถาวรให้ จริงๆก็เกินอีกสักรอบเลยแหละแต่ก็ไม่เป็นไร แต่นั่นแหละ คือมันก็ดีตรงที่แบบว่า เขาให้คนที่ มีงบแบบจำกัด ได้สามารถค่อยๆสะสมและไต่เต้าไปหาของที่แรได้ ก็โอเคนะ ผมว่ามันดีมากๆ เป็นอะไรที่ ค่อนข้างที่จะ user friendly แต่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับผมที่เติมหนักๆ ไม่เห็นอะไรดีเลย อะไรครับเนี่ยหอย อีกรอบหนึ่งคือได้เหรียญ ใช่ไหม ได้เหรียญตั้งสี่สิบเหรียญ แล้วเราก็สามารถสะสมไว้เพื่ออนาคตอันใกล้ เพื่อที่จะได้ของแรหรือที่ดูดีกว่าดี เนี่ยดูดี โอ้โห เติมไปก็ไม่ได้อะไร โอเค ไม่เอาก็ได้ ก็อย่าลืมไปร่วมสนุกกับกิจกรรมตรงนี้ด้วยนะครับ สายฟรีไม่ควรพลาดนะ